ไอ้นายยิงอยู่ตรงไหนอะ เฮ้ยใครยิงเอ้ย เอ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่ มันยิงพี่
ไอ้เหี้ยมันยิงกูพี่ไอ้เหี้ยแม่งโป ไอ้เหี้ยแม่งเคลียร์กันอยู่เหี้ยอยู่ดี
เอา
คนใครเขาบอกให้ไปนอนเลยเฮ้ย
อ้าวไอ้นี่ปากแซบนะ
เอา
มึงแซบจังวะไอ้ซันเดินไปคุยดิ
เพราะว่าอะไร
มึงปี้เมียพี่กูเหรอ
พี่เมียพี่กูเหรอ
มึงเปรี้ยวมึงเปรี้ยวนะขอไอ้สัตว์
มึงเปรี้ยวมากเลยสัตว์
ใครเป้ใครเป้
ตอบกูมึงกันแหละมึงกันแหละตอบกูดิตอบกูดิ
เฮ้ยเดี๋ยวไป
พี่ไม่เปิดละ
ตอบ
เออ
เอาเว้ย
เป้จะทางออกก็จัดดิ
ปล่อย ปล่อยปล่อยปล่อยสวยนะ
เฮ้ย
ปล่อยโอ้ยตาย
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยตัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยสนับ
ปล่อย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 
อุ้ย สวย
เอาตายมึงไม่ดูอะมึงเข้าน้องไม่ดี
ขอโทษ
บอกปล่อยเลยพี่ของคุณรวยอยู่ดีอะ
เอาเฮ้ย
ตีทำไมอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตีทำไมอะเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้
ตีทำไมอะ ตีทำไมอะ
เอาเลยมันมาเอาเลย
เอาตีเอา
เอาเฮ้ยมึงเป็นใครวะ
เอาไอ้เหี้ยตีทำไมวะนะเอา
มึงใครวะฮะ
พี่เอกลองพี่เอกลองพี่เอก
เอา เอาเฮ้ยมึงเป็นใครวะ
เอาเหี้ยซุปเปอร์ได้ด้วย
อ้าว
มึงเสือกอ่ะ
เฮ้ยไม่มึงไม่เห็นเหรอเขาตีกันอยู่อ่ะ
เขาตีกันอยู่อ่ะเฮ้ย
ไม่เห็นครับไม่เห็นครับพอดีตาบอด
อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ย มึงลงมามึงลงมา
ลงมาดิลงมาดิเฮ้ยลงมาลงมา
แม่
ไอ้นี่เสือกนะไอ้นี่เสือกไอ้นี่เสือกกันอยู่ไอ้นี่เสือก
ปล่อยกูเลย
ตัวไหนเหรอพี่เกมพี่
ไอ้ดีร้อยอ่ะ
เอาเหี้ยกูแตกพี่ยิงกูพี่
เอา อุ้ยอุ้ยพี่โดนส่องมันเป็นใครวะ มาเอ้ยมันเป็นใครวะ
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
เป็นใครอ่ะ
เกิด
เฮ้ยเขากำลังวอเฮ้ยเขากำลังทะเลาะแก๊งกันอยู่เป็นใครเนี่ยถาม
เออเหี้ยเสือกนะต่อ
ต้องเรียกตำรวจมาคุยแล้วไอ้เหี้ย
กูหัวร้อนแล้ว ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
กูไม่ไหวกับพวกเหี้ยนี่ว่ะ
ไปบัมกูใครจะไปบัมกู
บัมรถแม่งเลยบัมรถ
จะยิงเลย ยิง
ตายตายตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ตายสองตายสอง
สวยพี่สวย
สวยไปด่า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 
เขาก็บอกว่าไม่ได้
ไปด่าไปด่า
แล้วมันเกิดเองเฮ้ย
ไปด่าดิยิงให้ตายแล้วไปด่า ฟังดิ
ยางแตก เฮ้ยเฮ้ยบัมแม่งเลยบัมแม่งเลย
เอาเฮ้ยลงมาดิเฮ้ยเราไม่เห็นเหรอเขายืนอยู่อ่ะ
เดี๋ยวกูเก็บเอง
ไปละไอ้แกนี่
เอาเฮ้ย มันไปไหนแล้ว
เฮ้ยมาเคลียร์ต่อเลยมาเคลียร์ต่อเลยมันน่าไปแล้วล่ะมาเคลียร์ต่อเลยก็ได้
ตอนนี้
ที่หนึ่งอะไรเนี่ย
เฮ้ยเอา
โอ้ยเหี้ยมันบัก
มาดิ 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 เอามาดิ เอามาดิสัน เอาเฮ้ย กูกระตุก เอาไอ้เหี้ยวับ อืม อืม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 
ปล่อยเลยพี่
อยู่ไหนอะ
มันแตกแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้ตาม
ตัดเลยตัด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 สวยพี่
ไอ้นายตามหาเลยนาย
ดิแฮก
เอาเฮ้ยมีปืนได้ไงอ่ะมีปืนได้ไงอ่ะเอามีปืนได้ไงอ่ะ เอาเหี้ยมีไอ้เหี้ย
มึงเป็นใคร
มันไปไหนแล้วอ้าวไวยังวะ
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
เดี๋ยวกู
ลงมาลงมาลงมา
ไอ้เหี้ยมีปืนได้ไงอ่ะเฮ้ย มึงด่าดิมึงด่าดิ
มึงเป็นใครเวนมึงเป็นใคร
ไอ้เหี้ยเกินไปเปล่าไอ้เหี้ยมีปืนอ่ะเฮ้ยมึงไม่ใช่แล้วเฮ้ย
อาจารย์ด่าบ้างดิ
ไปเถอะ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 
เขาน่าจะไปหาพี่ไป
น่าเบื่อ
เจอกันแบบนี้ก็ไม่ไหวอุ้ย
เอาเหี้ยมีปืนได้ไงอ่ะเอาไอ้เหี้ยมีปืนได้ไงเอา
ไปไหนวะ
ไอ้เหี้ยกูว่าไม่ใช่แล้วกูว่าโปรไอ้เหี้ยโป
ไปเว้ยถ่ายคลิปไปแล้วถ่ายคลิปไปแล้วแม่ส่งหน้า
เฮ้ยมึงมีคนมีโปรได้ไงอ่ะเอ้ยคนมีปืนได้ไงอ่ะ
ถ่ายคลิปไปแล้ว ส่ง
โอ้ยกาดกูยับเลย
เหี้ยโปไอ้ไส้เหี้ยโปเหี้ย
ไอ้ยักษ์เพื่อนใครวะไอ้แม่โอ้บอยไวบอยเวนเวนอย่าโปเหี้ยนี่โปเวน
ป่วยเหี้ยโปเหี้ยแม่เย็ด อย่าชนอย่าชนอย่าชนเฮ้ยอย่าชนอย่าชน
ไอ้ควายเหี้ยไป ไม่มีปัญญาเล่นเองเลยโง่
ไอ้เหี้ยควายมึงเปรี้ยวมากเหรอไอ้ควาย
เวนควายเหี้ยตายสิเวน
เอ้ยมึงชนทำไมล่ะน้อง
มึงอย่า ตะคอกใส่ไม้เสียงดังเกิน จบนะ
บัมเลยบัมเลยบัมเลย
เอ้าเฮ้ยใครชน
เกินไปเปล่าไอ้เหี้ยเฮ้ยเขาเคลียร์กันอยู่เห็นไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยเขาเคลียร์กันอยู่ไม่เห็นเหรอเฮ้ยเขาเคลียร์กันอยู่อ่ะ ไอ้เหี้ยเขาเคลียร์กันอยู่ เอาโอ้ยเหี้ยเรามีปืนนะกูว่าโปรแล้วไอ้เหี้ยแม่ง
รู้สึกแอค
โอ้ยเขาจะเคลียร์กันเฮ้ยโอ้
อัดคลิปแล้ว
เหี้ยแม่ง เหี้ยโปเหี้ยโป
ไม่เป็น
ไอ้ดูดิดูดิเหี้ยอะไรมีปืนด้วยเหี้ยโปเหี้ย
ใครฉีดน้ำวะเฮ้ยมีปัญหานะไอ้เนี่ย
<laughs> ไอสัตว์ โปรเข้าเซิร์ฟเหรอ
โอ้โหเหี้ยแล้วเขายิงพี่ออมนี่หว่า ไอ้เหี้ยโปเหี้ยแล้วแอดอยู่ไหนอ่ะ
ไม่มีปัญญาเล่นใช้โปรเนี่ยควาย เก่งอะไม่ได้เก่งไม่ได้เก่ง
เฮ้ยโปโปอยู่นี่โปอยู่นี่โปอยู่นี่โอ้ยเหี้ยไม่มีไอ้เหี้ยมันมีได้ไงวะ เอาเหี้ยเอา ไอ้เหี้ยควยกว่าคลิปแล้วไอ้สัตว์
เอ้าไอเอิร์ธกูยิงไอเอิร์ธ <laughs> ไอเอิร์ธขอโทษเอิร์ธ
ตาตา
กูคิดว่ามัน ใครฉีดน้ำวะ
ตาตา ตา
อยู่ไหนอ่ะ
มันไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว
นายอยู่นู่นไงน่ะ
เฮ้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะมาเด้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 
น้ำมัน
มาเด้มึงเจอสงกรานต์กูไปเจอสงกรานต์ เด้ ไปไหนเจอสงกรานต์กูหน่อยยาฮู
เออเออพี่เจ้าจุ๊บพี่ไปพี่เจ้าจุ๊บ
เอาเฮ้ย
ไหนมันอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ไม่รู้พี่ไปไหนไม่ไหน
ไอ้นายยิงอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ทะเล
โอ้ยใครยิงโอ้ย เอ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่ มันยิงพี่
เหี้ยมันยิงกูพี่ไอ้เหี้ยแม่งโป ไอ้เหี้ยแม่งเคลียร์กันอยู่ยัง
เอา
ฆ่าคนใครเขาบอกให้ไปนอนเลยเฮ้ย
อ้าวไอ้นี่ปากแซบนะ
เนี่ย
มึงแซบจังวะ มึงปากแซบจังวะ ฮะ
แค่นี้โอ้
มันหมัดกับกูปะฮะ เอาเฮ้ย
โอ้ยยังเคลียร์ story ต้องเคลียร์ story ก็ไม่ได้เคลียร์มั้ง
ถามให้ตอบ
โอ้ยเหี้ยไอ้แอดมินทำงานเลยแอดมิน
โอ้ แม่ง โวยเอ้ย
ก็มาดิก็มาดิ
หมัดปะฮะหมัดปะหมัดปะ ฮะหมัดปะฮะ
โอ้ย
โอ้ย ไอ้นี่แม่ง มึงมาปั่นเหรอ
โอ้ย
บ่นอะไรมึงบ่นอะไรกูเนี่ยแอดกูเนี่ยพ่อแอดมินมึงมีปัญหาปะล่ะ
สะทุน
พ่อแอดมินมึงมาดิมึงมาดิไอ้พวกโง่เอา
ไอ้โป
ไอ้ทีนี้ต่อยกูไม่หยุดเลย
ใช้ปืนไม่ได้เก่งใช้ปืนไม่ได้
เฮ้ยมันโปมันโปไอ้ต่อยไม่ตายเยอะโป
ซันภาษาใต้
กูมีปืนนะใจ พูดมากเหรอพูดมากเหรอฮะ
เฮ้ยเอาโปเนี่ยโปทำไมอะเฮ้ยโปทำไมอะ เฮ้ยโปทำไมอะเฮ้ยเอาแล้วขับรถทำไมอะ
เอ้าทำไมมันยิงไม่ตายอ่ะ
เอาเฮ้ย
เก่งมีแต่ปืนไอ้โง่เก่งมีแต่ปืนเตะเตะปืนปืน คนนี้คนนี้
เฮ้ยมึงยิงไม่ตายเฮ้ยมึงโปเหรอทำไมกูยิงมึงไม่ตายอ่ะ เอาเฮ้ยกูยิงไม่ตาย โป
โอ้แสดงเซิร์ฟอีกโง่ ใจปืนไม่ได้เก่งเหี้ยใจปืนไม่ได้เก่งแม่มันเก่งตั้งแต่ปืน
เอามาดิเอามาดิเอามาดิไปโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ยโง่แล้ว
ไอ้เฮ้ยมันยิงไม่ตายมันยิงไม่ตาย เอาเฮ้ยแล้วกูลอยได้ไงอ่ะ
กูเบน
ยกเซิร์ฟอีกอ่ะ
กูบินได้ กูบิน กูบินได้กูกลางร่มแล้วจ้ากูไปแล้วจ้า
เยอะโปไปไหนแล้วพี่
เฮ้ย
ใจปืนไม่ได้เก่งกูบอกเลยว่าใจปืนไม่ได้เก่งเหยียดแม่
เอาแล้วกูออกไม่ได้
เฮ้ยเราด้วยเฮ้ยเราด้วยพี่
เฮ้ยละ ไอ้เหี้ยแล้วกูออกไม่ได้อ๋อ
เอา
เอาเฮ้ยดึงได้ด้วย เฮ้ยมึงดึงได้ไง มึงดึงได้ไง
มึงแอดมินแน่เลยเนี่ยแอดมินแน่เลยเนี่ย
เฮียอะไรเนี่ยพี่เอาไข่เนี่ยเว้ยเฮีย
กูแอดมินทำอะไรอย่างงง
ไม่ได้เก่งไอ้เวนไม่ได้เก่งมึงแต่ปืนมึงไม่ได้เก่งหรอกไอ้โง่
โอ้โหทำไมกูยิงไม่แตกวะ
แม่
ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งไม่ได้เบ้บอยควายแต่ซึ่งเต่าแต่แล้วมันแต่มึงก็ดิโบ
ถ้าแอดมินเล่นแบบนี้นะ
โอ้โห ถ้าแอดมินเล่นอย่างนี้นะ อย่าจะเสิร์ฟหน้าแอดมิน
มาเดี๋ยวพี่จะมีอะไรเซอร์ไพรส์มา
เซอร์ไพรส์เลยครับ
มามีอะไรเซอร์ไพรส์มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงจะหยุดยิงกูไหมหยุดยิงกูไหมมึงจะหยุด
เซอร์ไพรส์อะไรครับเซอร์ไพรส์อะไรครับ
กูถามมึงจะหยุดยิงกูไหม
เซอร์ไพรส์อะไรเซอร์ไพรส์อะไรอ่ะเซอร์ไพรส์อะไร
ชุบก่อน
อ่ะ
กูจะเซอร์ไพรส์เนี่ยก็
เฮ้ยไม่ใครอ่ะ
ฟังนี่เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใครอ่ะ
กูบอกให้มึงหุบปาก ก็มัน
ดึงเรา
เอาเฮ้ยก็แอดมินเขาบอกว่ามันมีพวกเองอะห้าวพี่ก็เลยมาแกล้งนิดๆหน่อยๆนะโอเคเดี๋ยวพี่จะมีของรางวัลตอบแทนให้ละกันเป็นเงินที่ พี่แกล้งเองละกันมึงจะเอากันแม่มึงจะเอาหรือไม่เอา
เอา
เอา
เอาหรือไม่เอา
เอา
เสียเวลาละ
คือผมทำ story กันอยู่
คนเขาทำ story อยู่มาใจเหลืองเหลืองเหลืองดิ
กูบอกมีเขาจ้างกูมาแอดมินเขา
เอาเฮ้ย
ไม่จบไม่จบ
อ่ะ
มันก็แค่
ได้เลยอุ้ย
โอเคมาดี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 ละ
มาหมัดมวยไหมมวยไหมมาหมัดมวยไหม
ตาย เอาเฮ้ยมึงได้ดีแล้วมึงจะเอาไม่เอาเอา
เลย
เงียบไปเงียบไปแจกของกันเงียบ
เอาเอาเอา ไม่เอาหรือไม่เอา
เอาพี่เอา ผิวฟังด้วย
เอาใช่ป่ะ
เอา ผมตัวเล็กตัวเล็ก
กูบินแล้วดิ เอาบิน แต่จะรีบเอา
ไม่เอาไม่
เหลี่ยมลงมายี่นี่เลย
นี่ในคน
เฮ้ย เฮ้ย
เปิดก่อน
กูไม่ตาย
เอาเฮ้ย
เปิดก่อน เปิด
ไฟ motherfucker ไปทีเอาเฮียเฮียไป ไปไฟ motherfucker
โอ้โห
ทูยู
แล้วมึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ยคุย
มึงจำเพื่อมึงจำเพื่อฮะถามมึงจำเพื่อ
มึงจำเพื่อ
เหี้ยแม่งบิดไอ้สัตว์เอ้ยไม่บิด
ไฟ motherfucker
เออไม่บิดหรอทางนะ
ผู้สาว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 
เอาห้าบิด
ไปแล้วจ้า
เขาบิดอ่ะ
โอ้ ไอ้ยิงกู
เออ
ต่อยไม่โดนดิครับแค่นั้น ต่อยนายไม่โดนหรอก
แม่งบิดอีกแล้ว
แม่งยิง
เป็นผู้สาวผู้สาวนี่เอา
เฮ้ยเอาเอา เอา
เฮ้ยแล้วกูตายนี่เฮ้ย
เอาเฮ้ย เอาเขาทำ story กันอยู่เฮ้ย
แอดมินจ้าง
เขาทำ story
มันเป็นใครวะแอดมินจ้างใครมาวะกูต่อย
เอาเขาทำ story กันอยู่เฮ้ย
กด spacebar แล้วกด S
ไอ้เหี้ยเตียง
กด shift
เอาเฮ้ยแล้วกูตายเนี่ย ชุบกูก่อนก็ได้เฮ้ย
สเปค กด shift S spacebar
เฮ้ย
แม่งหัวร้อนปวดฟันเลย
เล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  เล
โอเคกูให้ limit ทุกคน5 ล้าน5 ล้านกูให้5 ล้านโอเคเปล่า
5 ล้าน
มึงจะเอาไม่เอา
เอาครับพี่
หุบปาก
ช่องพี่อะไรจะไปกดจิตนะติดตามไหม
เฮ้ยเฮ้ยมึงพูดอะไรมึงพูดอะไร
ไม่สักทีอ่ะ
คุณบอกคุณคือใครเนี่ยใครเนี่ย
ไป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 ไม่ต้องรู้หรอกไม่รู้หรอกรู้หรอกรู้หรอกไปไปไปเอาเลข9กูให้ไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ต้า
เอาไอ้นี่
กูหาวะแล้วใครขี่รถอยู่นู่นมาเอาตังค์ดิ
พี่มิ้นพี่มิ้น
น้องสาวน้องสาวน้องสาวมาเอาตังค์นี่น้องสาว น้องสาวลงรถมาเอาตังค์น้องน้องสาวลงรถมาเอาตังค์
12 บาท12 2 12 บาทกูให้แล้ว
เอ้าแล้วใครช็อตกู
ไปดิครับสอง
มาต่อแถว
เอาเหี้ยกูตาย
กดยิงผิดคน
เอาเฮ้ยมึง
เอาเหี้ยกูตายเหี้ยกูเลยตายเนี่ย
ไอคิวนะอย่าโดนอย่าโดนนะ
แม่ให้เห็นผู้สาวให้ผู้สาวก่อนเลยดูดิ
ให้ออกห่างหน่อยดิออกห่างดิเลข9กับ10อ่ะ
เห็นผู้สาวให้ผู้สาวกันเลยได้ดีว่ะต่อยตั้งนาน
เฮ้ยอย่าต่อยดี
5 ล้าน5 ล้าน 11
หิวไอ้หิว
ไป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 ถอยถอยถอยผู้สาวเอ้ยถอยหนูมาเลข6
ไอเห็นผู้สาวไว้ก่อนอ่ะดูดิช่องอะไรวะ
คุณเป็นใครอะป้าคุณเป็นใครอะคุณเป็นใคร
ไปไปไปไม่ต้องรู้หรอกผมไม่รู้หรอก
โอ้ย
อยากรู้
เออโอ้ย
สุดท้าย
เอาป่า
เอ้ยมึงจะอยู่นิ่งดิ
ให้นายเลยให้นายเลย
แล้วก็
สวยครับพี่
ป่าเอิร์ธ
พี่
ก่อนป่าเอิร์ธ
ไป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 ไอเนี่ยเอาไหม
เอาป่าเอิร์ธ
โอ้โหได้ตังค์5 ล้าน